เทพกรุงเทพกรุงไทยบนลากลับมาบ้านมาซองเฒ่าแก่กับมาน้ำเออลูกสาวเฒ่าแก่กับมาน้ำได้บาดดิ เราอยากหูจักอีสาน อีทั้งน้อยนี่คุณหนูน่ะนะย่างไปกระถามไปแล้วอะไรดิ โอ้อันนี้เป็นหลักควายครับนี่ครับเอาไว้ล่ามควายครับนี่ครับเพิ่นเว้าควายเพิ่นก็บ่เป็นสระอาดิเว้าแบบว่าเท่านั่นแหละ คุณหนูยิ้มเปื่อยเปื่อยเพิ่นพ่อใจเพิ่นได้มาเที่ยวอีสานเที่ยวน้ำมันนอกน้ำจังหน้านี่แหละเอ๊ะอะไรนี่ฮะตาสีอ๋อ อันนี้เป็นรถซุกหญ้าครับเอาไว้ซุกหญ้านะครับคุณหนูครับซุกหญ้านะครับเอาหญ้าใส่แล้วก็ซุกไปนะครับยู ยูหญ้าครับ อะไรยูหญ้าอะไร ทิศสีก็จักที่ว่าจังไหนบัด เอามาชลาหญ้าน่ะ ชลาหญ้าอะไรโอ้ยรถแจ้หญ้านั่นแหม่อัน กะเอามาชลาหญ้านั่นอะไร จักที่ว่าจักที่ยังแน่แล้วบาดนี่ทิศสีก็ที่อธิบายให้ฟังจนขี้คร้านหมดแล้วไปไปหาอย่าดูอย่างอื่นดีกว่าพะนะเอออันนี้โรงเรือนอะไรนี่โอ้ยอันนี้บ่บ่บ่แม่นโรงเรียนนะครับอันนี้หานเฟียงครับ ร้านฟางไหมครับเอาฟางใส่แล้วก็ อ่าไม่ให้ฝนหำมันนะครับ มุงหลังคาไว้เวลานั้นฝนตกลงมามันก็จะไม่ซื่นไม่แจะอ๋อพอเข้าใจแล้วแหละไปพะนะ ว่าแล้วก็ว่าคุณหนูละละย่างเด่นน้ำคอกงัวคอกควายไปอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ที่ขังครับ ขังอะไรล่ะจ๊ะถีอ่าก็ ขายขังวัวควายนะครับปะนะคุณว่าอธิบายไปแล้ววัวควายขังวัวครับขังควายครับเอ้ย แต่ที่เดือนี่เข้าใจยากจริงๆพะนะคุณหนูมันก็เลย <laughs> โอ้ยเข้าใจยากกันเนาะว่าบ่เก่งเนาะพะนะ ไปแต่แล้วว่าดิ ย่างไปหันไปนี่เบิ้งนั่นเบิ้งนี่ซอไปเรื่อยๆแล้วคุณหนูไปไปทางโน้นครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูไปเก็บบักโบกร้อนนะครับนี่คุณหนูรออยู่นี่นะยังไงบักโบกร้อนยังไงนะมันร้อนเพราะว่าวัวแห้งนะครับแห้งแล้วก็คายออกมานะครับมันก็จะเป็นบักบกร้อนนะครับเหลือแต่ในมันครับไม่มีเปียกครับเพิ่นว่าที่ว่าบักบกร้อนนะ คุณหนูก็ย่างเอาไปน้ำบาดนี่เอ๊ะเอ๊ะทำไมเหม็นจังเลยล่ะจ๊ะฉีอาจารย์โอ้ยเดี๋ยวก็ลืมครับนะเดี๋ยวผมหาเก็บบักบกร้อนตะก่อนท่านนะ ไหนอะ มาบกร้อนอยู่ไหนอ่ะสงสัยวัวมันไม่กินหมักบกครับปะนะคุณว่ามันไม่เคี้ยวแย่งเลยหาแล้วไม่เห็นเลยครับไม่มีสักหน่อยสักในเลยปะนะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวทุ่งนาโอ้ปะนะ คุณหนูกับว่าจมว่าเอวแล้วว่าไปใส่กับไปละคุณหนูกันเลยมันอยากรู้จักอีสานเนาะเออก็ยังใครอยู่ด้วยล่ะคุณจัก ศึกษาคุณจักเรียนรู้ความเป็นอีสานอยู่ทิศสีก็อธิบายให้ฟังเท่าที่เทศได้นั่นล่ะเอ้ยทำไมมันแฉะจังอ่ะไม่มันบ่แฉะจังได้ฝนตกครับแต่นั้นที่ความไปทั้งคน